ค่ะ วันนี้เรามี กล้วย น้ำว้า แล้วก็มีเงาะโรงเรียน โลละ40นะเนี่ย เปลือกช้ำปีนี้เงาะแพง ชาเขียว ชาเขียวปั่น เงาะกินเงาะ กินกล้วย ชาเขียว อิ่ม เงาะเปลือกดำดำ แต่เนื้อข้างใน หวาน ไม่ได้เอามีดมาปอก ได้ปอกง่ายๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องดำแจ๊ะค่ะ น้องดำแจ๊ะ น้องดำแจ๊ะ ดำแจ๊ะ ดำแจ๊ะ ยินดี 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 ไม่ให้อุ้ม ยินดี ยินดี นี่ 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 หนูชื่อน้องยินดีค่ะ แม่ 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 ไม่ใช่น้องยินดีค่ะ น้องยินดีน่ารักไหมเนี่ย แม่ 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 แมวบ้านนี้ไม่อ้อนคน แมวบ้านนี้ไม่อ้อนคนเลย โอ้ย นี่ขนาดเขาให้เลือกเองนะเนี่ย เงาะมันงอมหมดแล้ว อร่อยค่ะ อิ่มมากเลยค่ะ อิ่มมากเลย กินเงาะอีก มากค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้พรร่าสวัสดีมีสุขชาแนลช่อง 1 และช่อง 2 นะคะ แล้วก็ฝากช่องพรร่าเฮฮาพาม่วนชาแนลด้วยนะคะ อีกหนึ่งช่องนะคะ เพราะว่าช่องนั้นเข้าไปทักเพื่อนในไลฟ์สดนี้จะไม่มีใครเห็นเลยนะคะ ช่องโดนปิดกั้นอยู่ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เป็นช่องใหม่ ผู้ติดตามยัง 200 กว่าเอง ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ